ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เลยค่ะเด้อ พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ ที่มาติดตามแม่ไพจิตร มะลิวัลย์ก็ได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ เนาะค่ะเนาะ ดีใจที่มาติดตามก็ได้เนาะ คือเฮาก็มา เข้ามาเล่นอยู่ในยูทูบ ช่องยูทูบเนาะค่ะเนาะ ก็ดี ดี เพราะว่าเฮาอยากเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดได้ แม่นบ่คะ เฮาอยากเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดได้ เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดง่ายๆ เฮาสิแสดงแบบใดก็ได้ แสดง สิมีสองคนสามคนหรือผู้เดียวเฮาก็ได้ แม่นบ่คะ ก็มีพี่น้องเบิ่ง มีพี่น้องติดตาม ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ พี่น้องก็ได้ ที่เข้ามาติดตามแม่ไพจิตร มะลิวัลย์ก็ได้ ขอบคุณมากๆ ค่ะ เล่นมานี่ก็ได้ประมาณจักเดือนหลัง ก็สิเข้า 2-3 เดือนแล้วก็ได้ <laughs> จำบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ก็เบิ่งอยู่แต่ว่าคือลืมว่ะ เบิ่งอยู่ดีเบิ่งเซาว่าหั่น มีหลายเนาะค่ะเนาะ หลาย มีหมู่มีพวก หลายคน มาหยังน้อ คุณบุญรอดเนาะ <laughs> ลี้ขึ้นมาปานใดก็ถืกกิน นั่งลงอีหล่า นั่งลง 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 ลูกนั่งลง นั่งลง เออ นั่งลง เออ นั่งลง นั่งลง เฮ้ย จั่งเพิ่นคัก นั่งลง <laughs> ลี้ขึ้นมาปานนี้ขึ้นมานำอยู่ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ ก็เข้ามาติดตามแล้วก็เทิงเบิ่งคลิปเนาะค่ะเนาะ ติดตามคลิปนำก็หลาย ก็ดีใจ แม่ไพจิตรก็ดีใจ ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ พี่น้องทุกทุกคนที่เข้ามา บ่ว่าตั้งแต่อยู่ไส อยู่ประเทศใด หรืออยู่จังหวัดใดก็ซ่าง ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมคลิปใหม่ ได้หลายเนาะ ได้หลายก็ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามารับชมก็ได้ ให้ว่าก็คือเฮ็ดนี่ก็คือเฮ็ดผู้เดียว ก็คันว่าให้ลูกให้หลานเฮ็ดช่วย หรือแสดงช่วย ลูกหลานก็อยากอาย คันเราถ่ายจั่งซี้ก็ลี้ ลี้พู้นเดะ มีแต่ลี้ ลี้หมดซุคน คันว่าผัว ข้อยบ่จักเฮ็ดดอก ขนาดเป็นหมอลำเดะ เลาเป็นหมอลำ ตลกหมอลำนี่ โอ๊ย สุดยอดแต่กี้ เลาตลกหมอลำดีคือหยังนี่ แต่ว่าเฒ่ามา อายุหลายมา จั่งใดจั่งบ่รู้จัก จื่อบ่ได้ซั้นเลาว่า จำบ่ได้ จำบ่ได้เลยว่าซั้น ที่เฮ็ดหมอลำมาหลายหลาย มันบ่ดังเด้อหมอลำเพิ่น คันแม่นคือยุคนี้นี่ โอ๊ย ได้เงินหลาย แต่ว่าซุมนกน้อยนี่ก็อยากเอาไป เพิ่นก็บ่ไป บ่ไปนำ คุณแม่นกน้อย อุไรพร ก็อยากได้ เพิ่นก็บ่ไปนำ <laughs> คิดนั่นก็ว่า คันไปนำนี่ เฮ็ดจั่งใด จนไปนำหมอลำ มันบ่ได้มาบ้าน เลาว่า บ่ได้มาบ้านเนาะ ไปหมอลำก็คือไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ คิดฮอดลูกฮอดเมียว่าซั้นเดะ เลยบ่ไปนำหมู่ บ่ไปก็บ่เป็นหยัง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเราก็ให้อยู่ได้ เลี้ยงควายเลี้ยงงัว แต่กี้งัวหลายเนาะ อยู่นี่งัวหลายแท้เดะ งัวเลี้ยงไว้ ควายงัวนี่ ควายนี่ 10 โต งัวอีก เป็น โอ้ย 30 พู้นน่ะ เลี้ยง พากันเลี้ยง เลี้ยงไว้ บาดนี้ล่ะ ซุมื้อนี้ก็เลี้ยง เลี้ยงงัว มีอยู่แปดโต ซุมื้อนี้ เลี้ยงไว้คือเก่า มาเซาอยู่พักหนึ่ง เซาอยู่โดนเติบ ประมาณ 10 ปี เซาเลี้ยง มันยาก ยากลูกยากหลานเนาะ บัดนี้หลานใหญ่หมด ซื้อมาเลี้ยงอีกเดะบัดนี้ <laughs> คนเคยเลี้ยงก็เลี้ยงคือเก่าเนาะพี่น้อง เลี้ยงคือเก่า เลี้ยงแล้วเราก็ได้ขายแม่นบ่ เราอยู่นำบ้านนอกนี่ อยู่บ้านนอกเป็นจั่งซี้จ้ะ อยู่บ้านนอกเรานี่ง่ายๆ ได้ง่าย อยู่อย่างสำบายเนาะ บ่คืออยู่ในเมืองเดะ อยู่ในเมืองนี่มันสิเหลียวเบิ่งสิยากอยู่ คันบ่มีข้าวกิน บ่มีงานทำก็ยาก บ่มีเงินมีคำก็ยาก อันนี้คือเฮามีไร่มีนา มีนา มีควาย มีงัว มีสวนยาง เขาก็เฮ็ด เด็กน้อยลูกหลานเขาก็พากันเฮ็ดเนาะ อันพ่อแม่นี่ก็บ่ได้เฮ็ดนำดอก เฒ่าแล้ว ก็บ่ไปเฮ็ด ก็ดีอยู่ เขาก็หาเงิน ลูกหลาน ลูกซุคน ได้ลูกสามคน ก็พากันเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวเขาหั้นละ พอได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ แม่ก็อยากเฮ็ด ลูกว่า เออ อยากเฮ็ดก็สิเฮ็ดให้ ลูกก็เลยเฮ็ดให้ เฮ็ดอันนี้ล่ะ อันมาเฮ็ดเล่นอยู่นี่ ก็พี่น้องก็ซอยเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ของแม่ไพจิตร มะลิวัลย์ โอ้ย คักคักเนาะล่ะ <laughs> ขึ้นมาก็ได้ ค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณอีหลีเด้อค่ะนี่ บ่ได้เว้าเล่น ขอบคุณมากๆ ค่ะ ที่ อยากไหลค่ะ อย่ากัดลูก ไปพุ้นเด้ ไหลออกไปลูก <laughs> นอนก็นอนในเฮือน มันน้องหมาเพิ่นก็ได้ นอนนำหมู่ ก็คือ เดี๋ยวนี้ก็คือหลานเนาะ มีหลานสามคนอยู่นำนี่ หลานสามคน บ่มีแม่ มีแต่พ่อ อยู่เฮือนนี่ ให้ว่าลูกของแม่นี่ล่ะ ลูกชายของแม่นี่ล่ะ เขาเอาลูกมาให้แม่เลี้ยง สามคน ใหญ่ เดี๋ยวนี้ก็ใหญ่แล้ว หมอหนึ่งสิไปเข้าต่อปริญญาตรีพุ้นละ สารคาม อ้ายผู้อยู่นี่ก็สิไปเรียนต่อ ก็เลยก็สิหาเงินซอยกัน ซอยกันหาเงินให้ลูกให้หลานเนาะ พอได้ไปเรียน อยากไปเรียน เออ เอา สู้ ย่าก็สิสู้ซอย พ่อก็สู้ซอย ย่าก็สู้ ป้าก็สู้ซอย สู้ซอยกันหาสู่ทาง ก็อยากได้เนาะค่ะเนาะ คันผ่านไปได้เงินไปคำก็คือพอสิได้ให้ลูกให้หลานไปโรงเรียน ไปเรียน อยากไปเรียนต่อปริญญาตรี ก็เลยสิหาเงินให้หลานไปเรียนเดี๋ยวนี้ พ่อก็หา ย่านี่ก็สิไปสีข้าว ซื้อโรงสีมา สิไปสีข้าวบาดนี้ สีข้าว เทิงสีข้าว เทิงเล่นลงคลิปนี่ล่ะ ลงไปทุกมื้อ เทิงสีข้าว เทิงลงคลิป หาเงินสู่ทาง ว่าแต่ได้เงินเอาหมด เพราะว่าสงสารลูกเนาะ สงสารหลาน ก็เลยสิพากันหา หาพร้อมใจกันหาเงิน สีข้าวนี่คือสีข้าวให้คนไปกินนะ สีข้าวสาร สั่งมาอยู่เดี๋ยวนี้โรงสี คันโรงสีมาฮอดจั่งสิบอกหมู่ เขาเจ้าก็สิแก่มาสีนะ ก็พอได้ฮำ ฮำข้าวปาย แกบก็ได้ขายซุมื้อนี้ ก็เลยคันได้ขายได้มื้อละ 500 600 ก็อยู่ได้แม่นบ่จ้ะ ก็เก็บไว้ เก็บไว้แหน่ กินแหน่ แม่นบ่ค่ะ ใช้แหน่ คันมื้อใดมันได้ข้าวหลายมันก็ได้อยู่ สีข้าวก็ได้ พอได้ขาย ขายแกบขายฮำ เขาเจ้าก็มาซื้อดอก บ่อึด ว่าแต่เฮามี เขาเจ้าก็มาซื้อโลด ข้าวปายหมู่นั้น ข้าวปายก็โลละ 10 บาท ว่าแต่เฮามีขาย เขาเจ้าก็เอารถมาแล่นมาซื้อโลด ก็ดีอยู่ ว่าสิหาพอให้หลานได้เรียนนี่ล่ะ ค่าเทอม ซ่อยค่าเทอมหลาน สู้กันไปเนาะค่ะ คันบ่มีงานทำซุมื้อนี้ลำบาก ลำบาก ก็เลยสิพากันสู้ เทิงลูก เทิงลูกสาวลูกชาย สู้ให้หลานเรียนเดี๋ยวนี้ ย่าก็สิสู้ทางหนึ่งคือกัน เทิงเฮ็ดคลิป เทิงไปสีข้าวกับปู่ เทิงเลี้ยงงัว อยากได้ อยากให้มันมีเงินพอได้ส่งหลานเรียน ได้เป็นครูหรือสิเป็นหยังก็ได้นะ ซ่อยกันเนาะค่ะ คลิปนี้มีสาระค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ แม่ไพจิตร มะลิวัลย์ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณมากๆ เด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า